ต้นไม้ ไม่
มีต้นอะไรบ้าง
หนูก็อยากขึ้นมาเหมือนกัน มีต้นไม้แล้วก็มีกระถางต้นไม้ แล้วก็มีต้นไม้สองต้น
อืม
แล้วก็อีกอันนึงมันจะล้มแล้วเนี่ย
อืม
คอยดูเอ้ยล้มแล้ว แล้วถ่ายคลิปไหมพ่อ
นี่ไงถ่ายอยู่
แล้วเวลา พ่อถ่ายแล้วหนูบอกว่าฮะสัตว์ล้ม แล้วเวลาพ่อบอกว่าฮะโอ้ my god โอ้ย ล้มตายหมดเลย เอ้ย ล้มเอ้ย สัตว์เราล้มตายรถก็ตายเลย แล้วก็บดน้ำมัน แล้วก็ขึ้นไปอีก ฝั่งนู้น มีตกมี ใคร เจ็บไหมไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเมื่อกี้เราอยู่ข้างใน
อ้วนเปิดเรียนวันไหน
เมื่อกี้เรา อยู่ข้างใน
พฤษภาเหรอ
เมื่อกี้เราอยู่ข้างใน
เอ๊ะว่าพี่คนขายไม่ฉีด
บูด บูดนะ
ได้แล้วแต่ มีคนเซล
เดี๋ยวก่อนนะพ่อ ฮะ ตกแล้ว เดี๋ยวไป ดูต้นไม้ดีกว่า ตุ่ม
วันนี้ภาคจริงก็ตรวจไอ้โควิดลงค่ายดูดิ อ้วนเนี่ยจะไปดูแล
แล้วไฟก็ไหม้ อันนี้ก็ล้ม
ไปแล้วมัน
อันนี้ก็ตาย อีกตัวหนึ่ง ตายอยู่บนพันรถ
กลางวันเหรอ ที่ไหน
ตายอีเลจริง
บ้านด่านเหรอ
ยับเยินมาก <laughs> ตายเป็นทั้งกลุ่มนี้เลย แต่ต้นไม้มัน ทับหัว ของไอ้ตัวนี้ แล้วก็เอาขึ้น มีชาวบ้านมาดันช่วย ฮะ สัตว์ฉันไม่ตาย เอา จำได้ว่าอ้าว ดูนี่พ่อใครโยนมัน ยังไม่รู้เลย ทำไมไม่เอาขยะไปเลยพ่อ
ปิดนะ ติดไหม
พ่อมันจะเปิดอะไรให้ดูเขาบอกว่าไป
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
ไหนดีดีไอเตี้ย
ที่ไหน
ดูใน YouTube
อันนี้ทำไมเนื้อครีม
ใน YouTube อ่ะ
ห้องแอร์พร้อมแล้วค่ะ ดูสภาพคนดูสภาพไม่น่าพร้อมนะ
มันถ่ายตรงนี้ด้วยพ่อ
ไหน
ตรงเนี้ย นี่หนู พ่อถ่ายเลยกดกด
ถ่ายแล้ว
กด
ถ่ายแล้วไงนี่ไงมันวิ่งอยู่เนี่ยถ่ายอยู่ เอาพูดไปเลยเอาอันนี้คืออะไร
อันนี้คือ รถสัตว์ เข็นสัตว์
อันนี้มันกลางวันเหรอ
ไปเอาไปที่สวนสัตว์
มีอะไรบ้าง
มี แพะ มี อูฐ แล้วก็มีม้าลายแล้วก็มีหมีแล้วก็มี แรดแล้วก็มีควาย
ไหนควาย
นี่
อ๋อโอเค
ควาย
แล้วก็อยู่บนรถ
ใช่
รถเป็นอะไร
รถเป็นปลาฉลาม
โอเค
แล้ว ข้างหลังมันน่ะจะเป็นคือ ที่ขนมันแต่ว่ามันเปิดไม่ได้ แล้วแต่ว่า แล้วมันก็มีหัวด้วย
ไหน
นี่หัวปลาฉลาม แล้วก็มีล้อ
ล้อกี่ล้อ
ล้อ กี่ อันเนี้ย1 2 3
ไปชี้โน่นไปชี้โน่น
4 5
ไปชี้ตรงโน้น
1 2 3 4 5
ข้างนี้ห้าทางโน้นเท่าไหร่
ก็5เหมือนกันนั่นแหละ
รวมเป็นเท่าไหร่
10
โอเคตกลงเป็นรถกี่ล้อ
10 ล้อ
โอเคบรรทุกสัตว์
เข้ามาต้อง10 ล้อ บ๊ายบาย
บายบายโอเค
กดไปที่กลุ่ม